สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสวิทช์โบกไร้สายนะครับรุ่น M602H ฮ่องกงนะครับก็รุ่นนี้ข้อดีก็คือ 1 จะ แบตเตอรี่จะใช้งานได้ค่อนข้างจะยาวนานนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือขนาดของตัวโบกตัวนี้ฮะสวิทช์โบกตัวนี้มันจะเล็กนะครับ เราสามารถที่จะนำไปติดตั้งไว้บนเฟรม Aluminium หรือบนกรอบบานได้นะครับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในของตัวสวิตช์โบกนะครับ อันนี้จะเป็นฝาหลัง ตัวนี้จะเป็นฝาหน้า แล้วก็มีวงจรติดมาที่ฝาหน้าเลยนะครับนะการเปิดฝาหน้าฝาหลังออกจากกันก็คลายสกรูตรงนี้นะตรงนี้จะมีสกรูยึดอยู่นะครับ ครับ ก็มาดูภายในของตัวลูกนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่2ก้อน แบตเตอรี่ตัวนี้ไม่ได้ใส่มาเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราใส่แบตเตอรี่ไปปุ๊บมันวงจรมันจะทำงานเลยนะฮะครับมันจะไม่มีสวิตช์ตัดแบตเตอรี่นะเหมือนสวิตช์โบกรุ่นอื่นๆนะครับนะ แล้วก็ตรงระหว่างฐาน2ก้อนนี้นะครับ มันจะมี volume เล็กๆอยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือเอาไว้สำหรับปรับระยะโบกนะครับ สามารถปรับระยะได้แต่3เซนจนถึง18เซนนะครับ ก็คือระยะห่างระหว่างมือกับตัวสวิตช์นะครับ3เซนถึง18เซนนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นสวิตช์เลือกโหมดการทำงานนะครับ ก็คือถ้าปกติแล้วควรเอาไว้ที่ตัว M นะครับ เอาไว้ที่ตัว M นะตัว M ก็คือมันจะทำให้ประหยัด แบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราย้ายมัน ไว้ที่ตรงตัว K นะครับ มันจะทำให้การทำงานเวลาเราโบกเนี่ยมันจะ <coughs> จับไวขึ้น 26% นะครับ แต่ข้อเสียก็คือมันจะกินแบตเตอรี่ มากกว่าเดิม 80% นะครับ ก็จะมีข้อดีข้อเสียก็เลือกเอานะครับ ส่วนตัวรับนะครับไอ้สองรูนี้จะเป็นรูสำหรับยึดสกรูกับตัว รางประตูอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้จะเป็นปุ่มไว้สำหรับจูนระหว่างตัวลูกกับตัวรับนะครับ ตรงนี้จะมีสวิตช์ให้เลือกฟังก์ชันการทำงานก็คือเลือกฟังก์ชันของ Contact นะครับ เราต้องการกดติดปล่อยดับก็เอาไว้ที่ตัว M นะครับ เราต้องการกดติดกดดับก็เอาไว้ที่ ตัว L นะครับ ลักษณะของ กดติดปล่อยดับก็หมายความว่าประตูอัตโนมัติเวลาเราโบกปุ๊บนะโบกตัวลูกปุ๊บเนี่ยนะฮะครับ ประตูอัตโนมัติก็จะเปิดไปแล้วก็ปิดกลับมาเองนะครับนะถ้าเราเอาไว้ที่ตัว L นะครับที่เอาไว้ตัว L ตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นเราต้องโบกหนึ่งครั้ง ประตูก็จะเปิดไปสุดแล้วก็ค้างอยู่นะครับ แล้วเราต้องการปิดเราต้องโบกอีกหนึ่งครั้งนะครับนะครับก็ประตูก็จะปิดกลับมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกให้ตรงกับ การใช้งานของเราว่าเราต้องการ ฟังก์ชันแบบไหนนะครับ ตรงนี้จะเป็น connector นะ ต่อสายไฟนะครับ ก็จะมีสายไฟอยู่ทั้งหมด 5 เส้นนะครับ สีแดงกับสีเขียวเนี่ยมันจะเป็นไฟเข้ามาเลี้ยงนะครับนะไฟที่เอามาเลี้ยงก็ได้ตั้งแต่ 12 ถึง 30 โวลต์นะครับ ครับส่วนไอ้3เส้นที่เหลือมันจะเป็น contact นะครับ ก็สีน้ำเงินเนี่ยมันจะเป็น contact ปกติเปิดนะครับ NO นะครับ ตัวสีเหลืองนี่จะเป็น common นะครับ สีแดงสีส้มเนี่ยมันจะเป็น contact ปกติปิดก็คือ NC นะครับ โดยปกติเราจะใช้ในงานประตูอัตโนมัติแค่ 4 สายก็คือ เขียวแดงเอาไฟมาเลี้ยงนะครับ แล้วเอา contact ปกติเปิดกับ common เนี่ยไปสั่งให้ กล่อง control ของประตูอัตโนมัติ สั่งประตู อัตโนมัติทำงานอีกทีหนึ่งนะครับ